สวัสดีครับ ผมเฟรย์นะครับจากเพจไปดูบอลนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาพรีวิววิเคราะห์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับนัดที่ 21 นะครับ เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับรองจ่าฝูงและการมาเยือนของไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนนะครับจะเตะกันในคืนวันพุธที่ 7 มกราคมตี 2:30 หรือตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 8 มกราคมตามเวลาประเทศไทยนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับยังไงในฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดกระดิ่งช่อง YouTube เพจ Facebook นะครับและช่อง TikTok ให้กับไปดูบอลด้วยนะครับไปเริ่มกันที่ความพร้อมของทางฝั่งเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ซิตี้กันก่อนนะครับ แมนซิตี้นะครับทำได้เพียงแบ่งแต้มนะครับหลังประตูสวยๆในครึ่งแรกของทิจานี่ไรเดอร์นะครับยิงขึ้นนำแต่ถูกเอนโซ เฟอร์นันเดสยิงตีเสมอในช่วงวินาทีสุดท้าย ส่งผลให้เกมบิ๊กแมตช์นะครับกับเชลซีจบลงด้วยผลเสมอ 1-1 ที่เอติฮัดสเตเดียมนะครับท่ามกลางสภาพอากาศหนาวจัดนะครับในช่วงหน้าหนาวเนี่ยทิจานี่ไรเดอร์มิดฟิลด์ชาวดัตช์นะครับลูกครึ่งดัชกับทาง อินโดนีเซียนะครับเป็นเชื้อสายนะลูกเซียอินโดนีเซียนะครับซัดประตูสุดเฉียบด้วยเท้าซ้ายเข้าไปชนหลังคาตาข่ายนะครับเป็นประตูที่ 3 ของเขาจากการลงตัวจริง 3 นัดหลังสุดนะครับช่วยให้ซิตี้ขึ้นนำก่อนพักครึ่งนะครับ ครึ่งหลังเนี่ยเชลซีเริ่มยกระดับเกมและเกือบตีเสมอได้จากเปโดเนโตขณะที่เกมต้องหยุดชะงักเมื่อยอสโกกอร์ดิโอมีการบาดเจ็บจนต้องถูกหามออกจากสนามนะครับโดยอับดุลคาดีโคสนอฟลงมาแทนนะครับฮาแลนด์นะครับยังคงสร้างความอันตรายอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ในรับเชลซีเนี่ยวันนี้เนี่ยเล่นกันได้ดีมากๆนะครับคือเชลซีเนี่ยเป็นทีมหนึ่งที่เล่นกับทีมในระดับเดียวกันนะครับในระดับบิ๊กซิกเนี่ยเล่นได้ดีมากๆนะครับและแพ้ยากนะครับและมีโอกาสพลิกชนะได้ด้วยนะครับ ทีมเยือนมีโอกาสนะครับเช่นเดียวกันนะครับเลียมดีแลบยิงระยะพอขนแต่ติดเซฟนะครับของจารุจิตดอนนารุมานะครับเกมใกล้จบลงนะซิตี้ดูเหมือนจะเก็บ 3 แต้มได้อยู่แล้วนะครับช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีที่ 4 จาก 6 นะครับเอนโซเฟอร์นันเดสนะครับเข้าชาร์จเสาไกลจากการเปิดของมาโลโกสโตตีเสมอให้เชลซีในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนะครับเรียกได้ว่าโอ้โหเจ็บปวดมากๆนะครับคือเหมือนกับคู่ก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลจะชนะอยู่แล้วอ่ะแต่โดนยิงแบบทดแล้วทดอีกอ่ะนะครับแล้วโดนฟูลแลมยิงตีเสมอเหมือนกันเลยนะครับเสมอกันไปนะครับด้วยสกอร์เดียวด้วยสกอร์ 2-2 อันนี้ของคู่ลิเวอร์พูลนะแต่คู่นี้นะครับซิตี้กับเชลซีเสมอกัน 1-1 นะครับผลเสมอเกมนี้เนี่ยทำให้ซิตี้เนี่ยขยับขึ้นไปรั้งอันดับ 2 ตารางพรีเมียร์ลีกแซงแอสตันวิลล่าด้วยผลต่างประตูได้เสียแต่ยังตามหลังอาร์เซนอลจากฝูง 6 คะแนนนะครับ ความเห็นของเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับบอกว่าเราคุมเกมได้ดีมากในครึ่งแรกครึ่งหลังเนี่ยพวกเขามีโอกาสมากขึ้นเราเสียบอลง่ายในช่วงต้นเราเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมในทุกด้านยกเว้นการทำประตูเพิ่มถ้ายิงลูกที่ 2 หรือ 3 ได้เกมคงปิดไปแล้วเป๊ปยังแสดงความกังวลว่าซิตี้เนี่ยอาจต้องเสียทั้งยอสโก กวาร์ดิโอและลูเบน ดิอาสจากการบาดเจ็บหลังเกมเสมอเชลซี 1-1 แนวรับที่มีปัญหาอยู่แล้วต้องเจอข่าวร้ายเพิ่มเติมเมื่อกวาร์ดิโอปะทะกันอย่างน่าอึดอัด กับในช่วงต้นครึ่งหลังจนต้องพยุงออกนอกสนาม ก่อนหมดเวลาปกติราว10 นาทีรูเบน ดิอาร์ก็อีกรายก็ไม่สามารถเล่นต่อได้ท่ามกลางสถานการณ์ที่เกมยังสูสีและกดดันยังหนัก แม้ยังเร็วไปที่จะสรุปความรุนแรงอาการบาดเจ็บทั้งสองรายนะครับแต่เป๊ปยังมองว่าอาจเป็นความเสียหายในแนวรับในช่วงเวลาครึ่งฤดูกาลหลังที่เหลือด้วย เราคงต้องดูผลพรุ่งนี้นะแต่จากที่เห็นน่ะมันไม่ค่อยเป็นผลดีกับทั้งสองคนเลย เมื่อถูกถามว่าดีอาร์มีปัญหากล้ามเนื้อหรือไม่เป๊ปบอกว่าใช่ดูเหมือนมันจะเป็นแบบนั้น ผมยังไม่ได้คุยกับทีมแพทย์นะแต่ถ้ารูเบน ดิอาร์ต้องออกผมก็รู้สึกถึงบางอย่างที่เป็นความผิดปกติเรียบร้อยแล้ว แน่นอนว่าเราเนี่ยมีนักเตะบาดเจ็บเยอะมาก จอห์นสโตนต้องพักยาวหลายเดือน รูเบนอาจจะต้องพัก ยอสโก้ก็เช่นกัน นาธานเรารู้ดีว่าเขาไม่สามารถลงเล่นได้อย่างสม่ำเสมออยู่แล้ว หลังจากที่สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อฤดูกาลที่แล้วเนี่ย หากยังแข็งทีมของเราเนี่ยยังแข็งแกร่งและมีสปิริต เราจะหาทางออกได้ ถ้าสปิริตของทีมยังอยู่เราก็จะยังอยู่เช่นกันข่าวดีที่ชัดเจนในเกมนี้นะครับคือโรดี้เนี่ยลงสนามครบ 90 นาทีเรียบร้อยแล้วนะครับหลังเจอปัญหาการบาดเจ็บรบกวนตลอดฤดูกาลที่แล้วด้วยนะครับเป๊ปเห็นด้วยอย่างเต็มที่ว่าเขาเป็นนักเตะที่พิเศษนะมีความนิ่งทำให้ทีมเนี่ยดีขึ้นหลายๆอย่างคำถามใหญ่คือตอนนี้อีก 3 วันเราต้องเจอกับคู่แข่งที่แข็งแกร่งเขาจะพร้อมลงเล่นอีกหรือไม่มาเตโอ โควาซิช นิโก้ กอนซาเลสก็ยังไม่พร้อมดังนั้นเราจะบริหารทีมอย่างไรเราต้องประเมินกันวันต่อวันเลยเหมือนกับสิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้วในอดีตเราจะดูพรุ่งนี้และตัดสินใจในวันแข่งแน่นอนนะครับเป็นภาพรวมก่อนเจอเกมไบรตันนะครับไปดูความพร้อมของฝั่งไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนนะครับไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนคว้าชัยชนะนัดแรกนับตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนหลังเปิดบ้านเอาชนะเบอร์ลี่ได้นะครับโดยประตูจากจอร์จิโย รุตแตและยาชินไอยารีไฮไลท์สำคัญ2เรื่องคือการลงสนามของเจมิเนอร์ในนัดนี้นะครับทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นนักเตะที่ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกติดต่อกันครบ 25 ปีปฏิทินนับตั้งแต่ปี 2002 นะครับถือว่าเป็นสถิติยาวนานที่สุดและครองจนถึงตอนนี้นะครับมีเขาคนเดียวเท่านั้นเองที่เล่นยาวนานที่สุดนะครับมีนักเตะอีก 2 คนเท่านั้นที่ลงเล่นในลีกมากกว่า 20 ปีได้แก่แรนกิ๊ก 24 ปีและเกเรตเบลลี่ 21 ปีนะครับนักเตะที่เพิ่งย้ายเข้ามาใหม่ไม่ใช่ใครนะครับปาสกากอสกลับมาอยู่กับไบรตันอีกครั้งและจากย้ายไปให้กับดอร์ทมุนด์มากกว่า 18 เดือนโดยเซ็นสัญญาถึงปี 2027 นะครับและได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากแฟนบอลในการลงสนามนัดแรกหลังกลับคืนถิ่นเก่านะครับนัดนี้นะครับขาดปีกขวาคนสำคัญอย่างยาคูบามินเตซึ่งยังไม่หายจากการบาดเจ็บทำให้ต้องใช้ไบรอันกูด้าลงเล่นแทนในตำแหน่งปีกขวานะครับ ก็ไบรตันครองเกมเหนือกว่าตลอดทั้งเกมที่ Amex Stadium นะครับและเกิดขึ้นนั้นตั้งแต่นาทีที่ 10 เมื่อซาลัมปาลอส คอตตูลัสนะครับซัดบอลผ่านมือมาตินดูบัฟกาเข้าไปอย่างเฉียบขาดแต่ว่าแข้งชาวกรีซอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้านะครับไบรตันมาได้ประตูขึ้นนำนาทีที่ 29 นะครับจากจังหวะที่ยาชินไอยารีเนี่ยลองยิงหน้ากรอบเขตโทษบอลไปฉลับนะครับเข้าทางรุตแต่ซึ่งซัดไม่พลาดนะครับ ประตูที่ 2 เกิดขึ้นหลังเพียง 67 วินาทีหลังเริ่มขึ้นหลังนะครับเมื่อแนวรับ ของทีมเยือนเนี่ยเคลียร์บอลไม่ขาดเปิดโอกาสให้อาเยรี่แทรกบอลเข้ามาเก็บบอลก่อนซัดเสียบมุมนะครับหลังจากนั้นไม่มีประตูเพิ่มไบรตันชนะไป 2-0 นะครับฟาเบียเฮเซเลอร์ให้สัมภาษณ์กับ Sky Sport นะครับบอกว่าเราเนี่ยลงเล่นได้ดีนะมันอาจไม่ใช่เกมที่ยอดเยี่ยมแต่เป็นฟอร์มการเล่นที่ดีเราทำประตูได้เก็บคลีนชีทได้เล่นเกมรับได้โดยไม่ครองบอลอยู่นานและครองบอลได้ดีด้วยสร้างโอกาสได้อีกหลายครั้งโดยรวมแล้วพอใจของงานวันนี้แน่นอนว่าทุกคนรู้ว่ายังมีหลายจุดที่เราต้องพัฒนาดังนั้นเราต้องเดินหน้ากดดันตัวเองและพัฒนาต่อไปบรรยากาศการต้อนรับปาสกาลกอนนะครับบอกว่าเรารู้ว่าแฟนบอลรักเขามากแค่ไหนผมดีใจแทนเขานะเพราะนั่นหมายความว่าเขาได้พิสูจน์ผลงานที่ยอดเยี่ยมไว้มากมายในอดีตตอนนี้เราต้องโฟกัสกับปัจจุบันและผลักดันทุกคนให้ก้าวไปข้างหน้านะครับความฟิตของมินเตนะครับบอกว่าผมไม่อยากเรียกมันว่าเป็นการถดถอยนะเขายังไม่ฟิต 100% เราต้องตัดสินใจในจุดนั้นและน่าเสียดายเขาไม่สามารถลงเล่นได้นักข่าวถึงการเสริมทัพช่วงมกรานะครับบอกว่าผมไม่รู้ว่าจะมีส่วนอื่นตามมาไหมกอสเนี่ยเป็นคนแรกตลาดเดือนมกราคมทั่วไปซับซ้อนมากผมย้ำเรื่องนี้เสมอในการพูดคุยกับ สโมสรของเราผู้บริหารของเราเนี่ยให้ตัดสินใจให้ถูกต้องที่สุดหากนักเตะและคาแรคเตอร์เหมาะสมเราจะทำอะไรบางอย่างโดยเซ็นเขาเข้ามาด้านปาสการกอสก็ให้สัมภาษณ์กับ Sky Sport นะครับบอกว่า2วันที่ผ่านมาสำหรับผมเต็มไปด้วยอารมณ์ความรู้สึกอย่างมากผมยังไม่ได้สกอร์ทีมเลยซ้ำผมดีใจมากที่แฟนบอลยังต้อนรับผมอยู่นะครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมของทางไบรตันนะครับก่อนจะเจอกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ เราไปดู Head to Head ที่น่าสนใจของทั้งสองทีมกันบ้างนะครับ เคยเจอกันมาแล้วนะครับทั้งหมด 35 ครั้งนะครับซิตี้ชนะไป 21 ไบรตันชนะ 8 เสมอกันไป 6 ครั้งนะครับล่าสุดเจอกันในลีกเมื่อเดือนสิงหาคมไบรตันชนะไป 2-1 นะครับซิตี้ไม่แพ้ไบรตันในบ้านตัวเอง 8 ครั้งล่าสุดที่เจอกันนะครับแล้วก็แมนซิตี้ชนะ 8 นัดจากการลงเล่น 9 นัดในบ้านนะครับซิตี้ มีผู้เล่นที่มีการบาดเจ็บ 5 รายนะครับนิโก้ กอนซาเลส ซาวินโย จอห์นสโตน มาโจโคซิต ออสการ์ บ๊อบนะครับส่วนอีก 2 คนเนี่ยก็ต้องรอเช็คฟิตครั้งหนึ่งนะครับนั่นคือดัสโก กาดิโอและโรดี้นะครับ ไบรตันนะครับเล่น 7 นัดหลังสุดชนะแค่ 1 นัดนะครับแมนซิตี้เล่นในบ้าน 10 นัดยิงประตูไม่ได้ 1 นัดไบรตันเล่นเป็นทีมเยือน10 นัดหลังสุดยิงประตูไม่ได้ 5 นัดนะครับ5 นัดหลังสุด ซิตี้ชนะ 3 เสมอ 2 นะครับไบรตัน 5 นัดหลังสุดชนะ 1 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ 2 ด้วยกันนะครับเออร์ลิงเบลฮาแลนด์นะครับยิงให้ซิตี้เยอะสุด 19 ประตูแดนนี่เวเบกยิงให้ไบรตันเยอะสุดที่ 8 ประตูนะครับแมนซิตี้นะครับยิงได้อย่างน้อย 1 ประตูใน 9 นัดหลังสุดนะครับถ้าซิตี้ยิงนำก่อน 1-0 ในบ้านโอกาสชนะ 86% ถ้าไบรตันยิงนำก่อน 1-0 ในการเป็นทีมเยือนโอกาสชนะคือ 90% เลยทีเดียวนะครับแมนซิตี้ยังไม่แพ้ใครใน 10 นัดหลังสุดนะครับซิตี้มีค่าเฉลี่ยการยิงประตูในบ้านอยู่ที่ 2.83 ประตูต่อนัดไบรตันมีค่าเฉลี่ยการยิงประตูเวลาเป็นทีมเยือนอยู่ที่ 2.08 ประตูต่อนัดนะครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมนะครับของทั้งสองทีมและสถิติที่น่าสนใจนะครับ เราไปดูในส่วนของนักเตะที่น่าจับตามองของทั้งสองทีมกันบ้างนะครับเริ่มกันทางฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับก่อนหน้านี้ขอขยับไปที่มิดฟิลด์นะครับอย่างทิจานี่ไรเดอร์บ้างนะครับกองกลางทีมชาติเนเธอร์แลนด์วัย 27 ปีนะครับใน 4 นัดหลังสุดยิงไปถึง 3 ประตู ตอนนี้ลงเล่นไปแล้ว 27 นัดทุกรายการยิง 5 ประตูกับอีก 6 แอสซิสต์นะครับมีสถิติโดดเด่นในการจ่ายบอลทะลุลายกองหลังและกองกลางของคู่แข่ง ขึ้นชื่อเรื่องความอึดนะครับวิ่งไล่บอลและช่วยเกมรับได้ตลอด 90 นาทีนะครับรวมถึงช่วยเกมสวนกลับนะครับสถิติในการเจอกับไบรตันเจอกันแล้ว 1 ครั้งยังยิงประตูไม่ได้นะครับก็ถือว่าเป็นนักเตะคนหนึ่งที่ ค่อนข้างลงตัวนะครับกับทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาในฤดูกาลนี้เลยทีเดียวนะครับ เราไปดูทางฝั่งไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนกันบ้างนะครับเดนนี่ เวอร์เบกนะครับกองหน้าตัวเก่าวัย 30 ปีนะครับอดีตทีมชาติอังกฤษ ตอนนี้นำเป็นดาวซัลโวของทีมจากการลงเล่น 21 นัดทุกรายการยิงไป 8 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์นะครับแม้ในอดีตเคยถูกวิจารณ์เรื่องการตัดสินใจและการจบสกอร์นะครับแต่ว่าตอนนี้ประสบการณ์มากขึ้นนะครับลงเล่นแบบไม่มีความกดดันนะครับแล้วก็ถือว่าลงตัวนะครับเหมาะสมกับไบรตันอย่างมากนะครับแสดงให้เห็นถึงว่าความเก่าเกมมีไหวพริบการตัดสินใจที่สงบแม่นยำมากขึ้นนะครับสถิติในการเจอกับแมนซิตี้เจอมาเยอะมากนะครับ 26 ครั้งแต่ยิงได้แค่ 1 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์นะครับเราไปดู 11 ตัวจริงที่คาดว่าจะได้ลงเล่นในนัดนี้กันบ้างนะครับเริ่มกันทางฝั่งซิตี้ก่อนล่าสุดนะครับอย่างที่บอกว่ามีเจ็บเพิ่มอีก 2 คนจาก 5 คนเมื่อสักครู่นะครับยาสุโกกอดิโอและลูเมดิอานะครับก่อนหน้านี้ก็ซาวินโย นิโกกอนซาเลสนะครับมีปัญหาการบาดเจ็บกับเกมซันเดอร์แลนด์นะครับตอนนี้มีผู้เล่นบาดเจ็บถึง 7 รายนะครับเป๊ปน่าจะปวดหัวแหละนะครับออสการ์บ๊อบ จอห์นสโตน มาโดโคซิตก็ยังลงไม่ได้นะครับในขณะที่โอมามามุชและเรยานแอนเนลี่ติดภารกิจทีมชาติในศึกแอฟริกันเนชั่นคัพนะครับ แล้วก็นะครับตอนนี้เนี่ยอาจจะต้องใช้คูซานอฟยืนคู่นาธานอาเก้ในแผงเกมรับเซนเตอร์ฮาร์นะครับจะมาในระบบ 4-3-2-1 นะครับผู้รักษาประตู 1 จารุจิ ดอนนารูมากองหลัง4คนแบ็คขวามาเทโอนูเนสเซนเตอร์ฮาร์ฟอดูโคดี้คูชานอฟกับนาธานอาเก้แบ็คซ้ายเป็นนิโก้โอเรดี้นะครับอันนี้คือถ้าเซนเตอร์เจ็บอีกเนี่ยอาจจะต้องถอยโรดี้มายืนแล้วนะครับมันจะไม่เหลือใครแล้วนะ กลาง 3 คนนะครับโรดี้ทิจานี่ไรเดอร์และเบดาโดซินวานะครับตัวรุก 2 คนด้านบนเรียนชาคีกับฟิลโฟเดนนะครับหน้าเป้าเป็นเออร์ลิงบาฮาแลนด์นะครับคือซิตี้เนี่ย แผงเกมรุกเราไม่ค่อยเป็นห่วงนะส่วนใหญ่ก็จะน่าจะเป็นเรื่องของเกมรับนะครับดูจากแมตช์ที่เจอกับเชลซีเนี่ยพอเซนนะครับ2คนหายออกไปจากสนามนะมันก็เป็นเกิดปัญหาขึ้นเลยทันทีนะครับฉะนั้นก็มาดูว่าเป๊ปจะรอดเกมนี้ไปได้หรือไม่นะครับ เราไปดูทีมเยือนนะครับไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนกันบ้างนะครับตอนนี้มีนักเตะบาดเจ็บคือยาคูบามินเตอดัมเว็บสเตอร์แมตต์วิฟเวอร์ซอรี่มาสเซฟานอฟชิมานะครับส่วนคาร์ลอสบาเลบาเดินทางไปเล่นแอฟคอนนะครับเดนนี่เวลเบกมาสกาดกอสและเดคูเปอร์ที่สำรองนัดที่แล้วน่าจะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในนัดนี้นะครับจะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับผู้รักษาประตู 1 บาร์แฟร์บุคเคนกองหลัง4คนแบ็คขวาเชียเวลมันเซนเตอร์ฮาล์ฟ2คนยานพอไฟเฮกกับลูอิสดัง แบ็กซ้ายนะครับเป็นเฟอร์ดี้คาร์ดิโอกูนะครับตัวรับ 2 คนปาสกาลกอสยิงคู่กับดิโกโกเมสตัวรุก 3 คนด้านบนทางขวาบริยานกูด้าตรงกลางจอร์จิโอรูแตทางซ้ายแม็กซิมเดคุยเปอร์และหน้าตัวเป้าเป็นแดนนี่เวลเบกนะครับนี่ก็เป็นทางฝั่งไบรตันกันบ้างนะครับก็ถือว่าเท่าที่มีเหมือนกันนะครับชุดใหญ่ไฟกระพริบได้ประมาณนี้นะครับทัศนะนัดนี้นะครับซิตี้มีปัญหาในแนวรับนะครับและไบรตันมักเล่นกับทีมใหญ่ได้อย่างสูสีนะครับเกมนี้นะครับซิตี้เสมอมา2นัดแล้วพลาดนะครับนัดนี้ไม่ควรจะพลาดแล้วเพราะถ้าพลาดเนี่ยเสมอหรือแพ้ในบ้านตัวเองจะปล่อยให้อาร์เซนอลเนี่ยไปไกลกว่าเดิมนะครับจะไล่ยากขึ้นเพราะฉะนั้นนัดนี้ซิตี้จะบทชนะแบบเหนื่อยๆหน่อยนะครับ2-1นะครับหากชอบคอนเทนต์ในสไตล์นี้ของเราเพจไปดูบอลนะครับยังไงเนี่ยรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดกระดิ่งช่อง YouTube นะครับเพจ Facebook แล้วก็ช่อง TikTok นะครับให้กับทางไปดูบอลด้วยนะครับ
ลิเวอร์พูลครับ แมนยูครับ
แมนยูใช่ไหม
ลิเวอร์พูลครับ
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพี่แมนยู
อันนี้เอซีมิลาน
เอซี
แมนยูมากๆเลยนะคะ พื้นล่างแล้วนะคะ on the ground แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะคะ